ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆโบโฮพโซทุกคนนะคะ วันนี้ในช่วงโบหิวโซ ก็จะพาเพื่อนๆมาทานปิ้งย่าง Korea ค่ะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่รัชดาภิเษก14 ค่ะ ร้านนี้ที่โบพาเพื่อนๆมานะคะ เป็นร้านที่เพื่อนๆต้องถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่ารสชาติของปิ้งย่างของเขานะคะ ก็จะเป็น original ที่มาจากเกาหลีเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ เจ้าของเขาก็เป็นเกาหลีเลยแบบพูดเกาหลีเลยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นสินค้าวัตถุดิบทุกอย่างที่มาก็ต้องเป็นเกาหลีค่ะ ที่โบเคยบอกเพื่อนๆในคลิปยากินิคุของญี่ปุ่นนะคะ จริงๆแล้วโบก็ชอบญี่ปุ่นด้วย ชอบเกาหลีด้วย ทุกคนสามารถชอบได้หลายอย่างไงล่ะ และร้านนี้นะคะ โบเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยต้องรู้จักแน่นอน ดรัมบาร์บีคิวค่ะ ไปรับชมรับฟังความอร่อยได้เลยค่ะ
믿어, 나만 믿어. 이제 하나 둘 셋. 끝없는 절망에 미쳐서 자신이 뭔지도 모르면서 온 세상 찾아도 모른 채 어둠에 빠진 너 이곳에 왜 거기 있니? 날 쳐다봐. 그 캄캄한 곳에서 나와. 이젠 널 알아주는 사랑이 너 옆에 너 옆에 있지. 또다시 모든 것을 버리고 다시 시작하는 게 싫어. 아무리 앞에 길이 흐려도 이젠 날 믿어봐줘. 너무나 힘들어 지쳤어. 다시 한번 내가 믿을게. 나약한 자신을 버린 뒤 그동안 착각했던 이 현실이 그독한 도덕했던 couldn't see. 지금까지 거짓된 삶이 미혹에 빠진 너의 문제 외면하기 어려운 시기 없는 답이 뻔해 뻔해. 왜 거기 있니? 날 쳐다봐. 그 캄캄한 곳에서 나와. 이젠 널 알아주는 사랑이 너 옆에 너 옆에 있지. 또다시 모든 것을 버리고 다시 시작하면 되잖아. 아무리 앞에 길이 흐려도 이젠 내가 있잖아. 너무나 힘들어 지쳤어. 다시 한번 내가 믿을게. 나약한 자신을 버린 뒤 Let's go back, follow me, follow me.
너무나 힘들어 지쳤어. 다시 한번 나를 믿을까. 나약한 자신을 버린 뒤
เพื่อนๆค่ะอันนี้เป็นจับเชนะคะ หรือผัดวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ จานนี้นะคะ เดี๋ยวโบชิมให้ดูค่ะ หอมเพื่อนๆ หอมน้ำมันที่เขาผัดอะค่ะ
끝없는 절망에 미쳐서
รสชาติจับเชที่โบทานไปนะคะ ก็จะมีรสชาติหอมน้ำมัน ไม่แน่ใจว่าเขาใช้น้ำมันอะไรในการผัดอะนะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆ ไม่เค็มจนเกินไปค่ะเพื่อนๆ หอมเหมือนได้ทานที่เกาหลีเลยอะแต่อยู่ไทยนะตอนนี้ อยากไปเกาหลี
에서 나와 이젠 널 알아주는 사랑이 너 옆에 너 옆에 있지. 또다시 모든 것을 버리고 다시 시작하는 게 싫어. 아무리 앞에 길이 흐려도 이젠 날 믿어봐줘. 너무나 힘들어 지쳤어.
เพื่อนๆคะน้ำจิ้มของที่นี่นะคะ ก็จะมีแบบเดียวนะคะ คือน้ำจิ้มเกาหลีแบบนี้นะคะ ซึ่งแบบเดียวเนี่ยเอาอยู่แล้วเพื่อนๆ คือทุกอย่างสามารถจิ้มกับน้ำจิ้มนี้อันเดียวและอร่อย perfect มากๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆบางคนนะคะ ต้องการเกลือกับพริกไทยนะคะ ก็สามารถขอเพิ่มที่ร้านได้เลยค่ะ ที่นี่เขาก็มีบริการฟรีนะคะ ยำผักค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่โบโบพาเพื่อนๆมาดูหน้ามันหน้าเมือกของโบโบอีกแล้วเพื่อนๆ หน้ามันมากเวลามาปิ้งย่าง
까만 곳에서 나와 이젠 널 알아주는 사랑이 너 옆에 너 옆에 있지. 또다시 모든 것을 버리고 다시 시작하면 되잖아. 아무리 앞에 길이 흐려도 이젠 내가 있잖아. 너무나 힘들어 지쳤어. 다시 한번
เพื่อนๆคะร้านนี้นะคะ อยู่ในซอยรัชดาภิเษก14 นะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาจากหน้าปากซอยนะคะ เข้ามานิดเดียวเลยค่ะ ร้านอยู่ขวามือค่ะ ปากซอยนะคะ แต่ก่อนอ่ะมันคือแมนชั่นเซเว่นนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นปากซอยเลเซอร์เกมหรือย่างเนยอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาจากทางพระราม9ก็จะผ่านแยกห้วยขวางก่อน แล้วเพื่อนๆก็ค่อยยูเทิร์นเข้ารัชดา 14 นะคะ แต่ถ้าเกิดมาทางสุทธิสารนะคะ รัชดา 14 ก็จะอยู่ซ้ายมือของเพื่อนๆค่ะเลี้ยวเข้ามาในซอยเลยเห็นแน่นอน เข้ามานิดเดียวนะคะ ร้านอยู่ขวามือค่ะ ร้านนี้บรรยากาศก็จะเป็นเหมือนบรรยากาศเหมือนที่เกาหลี เหมือนเวลาเราไปเกาหลีแล้วไปปิ้งย่างอ่ะเพื่อนๆบรรยากาศจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ โต๊ะเก้าอี้หรือแม้แต่จะเป็นบรรยากาศของคนในร้านนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยก็จะเป็นคนเกาหลีที่มาทานกันเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนเมนูที่ร้านเขานะคะ ทั้งหมูทั้งเนื้อเนี่ยมีเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นเมนูอื่นๆที่เป็นนอกเหนือจากปิ้งย่างอะไรเงี้ยเขาก็มีเมนูอื่นๆเยอะมากๆให้เพื่อนๆสั่งนะคะ อย่างวันนี้นะคะโบก็มีสั่ง หอยหวานค่ะเพื่อนๆ มาชิมพร้อมกับโบเลยนะ <gasps> ไงอะ ตัวช่วย <gasps> หอยหวานตัวใหญ่ๆเลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
나약한 자신을 버린 뒤
อร่อยอ่ะ
이젠 들어, 이젠 들어, 이젠 들어.
สไตล์เกาหลีต้องกินแบบนี้นะคะ
더 가만히 더. 이젠 들어. 하나 둘 셋. 끝없는 절망에 미쳐서 자신이
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ใบงาใช่ไหมคะ อร่อยมาก
자랐어. 다시 한번
เนื้อที่โบสั่งอันนี้นะคะ เป็นเนื้อร่องซี่โครงค่ะ
자신을 버린
สำหรับไส้นะคะเพื่อนๆ บางคนก็จะชอบกินแบบแห้งๆเกรียมๆ บางคนก็จะชอบกินนิ่มๆนะคะ โดยส่วนตัวแล้วโบก็ชอบกินแบบเกรียมๆนะคะ กัดเข้าไปก็จะกรอบๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้โบอยู่กับพี่โชตินะคะ เป็น manager ที่ร้านดรัมบาร์บีคิวนะคะ สวัสดีค่ะพี่โช
สวัสดีครับผม
ติ พี่โชติร้านนี้เปิดวันไหนบ้างคะ
เปิดทุกวันทำการครับพี่ 11โมงครึ่งถึง4ทุ่มทุกวันครับผม
อ๋อโอเคค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนมาทานที่ร้านเนี่ยจะเป็นคนสัญชาติอะไรคะพี่
อ๋อสมัยก่อนก็คือจะเป็นเกาหลีจีนนะครับแต่ทุกวันนี้เป็นเริ่มเป็นคนไทยมากขึ้นครับผม
อ๋อ เพราะว่าคนไทยชอบซีรีส์เกาหลีหรือยัง่ไง
ใช ชอบดูซีรีส์เกาหลีด้วย
โอเคค่ะ แล้วร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่ละคะ
ได้18ปีแล้วครับผม 18 ปี
18 ปีเหรอพี่โชติแสดงว่าเจ้าของร้านนี้ก็คือทำอยู่ในไทยมาเกิน
ครับ
18 ปีสิคะถ้าแบบนั้น
ก็ประมาณ25ปีได้25 26
เมนูที่คนสั่งมากที่สุดถ้าเป็นพวกประเภทแบบเอามาย่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ปิ้งย่างนะครับก็คือถ้าเป็นคนไทยจะชอบแบบหมูบูกินะครับหมูหมักกระเทียมจะไม่ชอบติดมันนะครับแต่ถ้าเป็นพวกต่างชาติที่เป็นเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็คนจีนเนี่ยจะชอบมันเยอะก็คือเป็นหมูสามชั้นคอหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ อาค่ะ แล้วถ้าเป็นประเภทแบบจานๆล่ะคะ
ถ้าเป็นจานก็เป็นผัดของทางร้านจะมีผัดหมูสามชั้นผัดยำผัดปลาหมึกแล้วก็จะมีข้าวยำร้อนนะครับที่ลูกค้าทานบ่อย
ค่ะ อาแล้วก็ผัดวุ้นเส้นด้วยใช่ไหมพี่จับแช
ใช่ใช่ครับจับแชร์ด้วย
อ๋อจับแชด้วยเพราะจับแชอร่อยมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะเพราะว่าโบทานแล้วมันแบบมันไม่เค็มอะพี่บางร้านมันเค็มไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะน้ำเขาใช้
เป็นน้ำซอสไอเป็นซี โซยุของเกาหลีโดยตรงอะครับที่ร้านใช้ครับ
อ๋อแล้ววัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยจะนำเข้ามาจากเกาหลีเลยหรือเปล่าคะอ๋อเกาหลีทั้งหมดนะคะ
เกาหลีทั้งหมดเลยใช่ครับ ใช่ครับผม
มีอะไรที่เป็นในไทยไหมคะพี่หมูหรือยังไงไหมคะ
ถ้าเป็นหมูก็คือตอนนี้เป็นของไทยครับผมส่วนเนื้อเป็นของออสเตรเลียเหมือนเดิม
แล้วเนื้อเนี่ยส่วนไหนขายดีโบเห็นจะมีร่องซี่โครงอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ร่องซี่โครงแล้วก็เป็น rib eye ที่ขายดีที่สุด
จริงๆร้านเนี้ย ร้านนี้เนี่ยโบมาทานบ่อยมากๆไม่รู้พี่โชติพอจะแบบเคยเห็นโบเปล่า
คุณหน้าอยู่ครับอ๋อไม่ได้ใช่ใช่
เห็นหน้าอยู่ใช่ไหมโอ้ดีใจมากๆเลยค่ะวันนี้ก็เลยมารีวิวที่ร้านเพราะว่าอร่อยจริงๆ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างแบบสมเหตุสมผลไม่ได้แพงเลยพี่โชติแล้วก็ที่เนี่ยแต่ก่อนน่ะที่เขาบอกว่ามี2สาขาอะค่ะที่บอกว่ามีอยู่ที่บางนาคือสาขานั้นปิดไปนานหรือยัง
อ๋อ อ๋อตอนแรกใช่ไหมครับของผมเนี่ยคือสาขาบางกะปิแต่บางกะปิก็คือเป็นพวก เป็นบุฟเฟต์นะครับก็คือเปลี่ยนคนละสไตล์แต่ว่าเครื่องปรุงอะไรเหมือนกันหมด
อาค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ต่อสัญญาประมาณ5ปีแล้วนะครับก็คือจบแล้วไม่ต่อสัญญาทำคอนโดแล้วก็ไปเปิดสาขาที่อุดมสุข
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บางนาแล้วทีนี้คือเจ๊งกิจการไปแล้วอะครับก็เลยตอนนี้เหลือปัจจุบันเหลือสาขาเดียว
อ๋อ ได้ไม่มีอะไรแล้วถามเยอะแล้วพี่โชติเดี๋ยวขอบคุณพี่โชตินะคะสำหรับร้านนี้นะคะใครที่ไม่สะดวกที่จะมาทานที่ร้านนะคะทางร้านเนี่ยก็จะมี
<chuckles> ครับ ครับขอบคุณนะครับ
Delivery ด้วยนะคะเพื่อนๆก็ลองเข้าดูแต่ก่อนรู้สึกว่าโบจะเคยสั่ง LINE MAN นะคะแต่ก่อนเนี่ยส่งถึงบ้านเลยค่ะและการย่างของที่นี่นะคะก็จะมี2แบบก็คือให้พนักงานมาย่างให้เรากับเราย่างเองนะคะตอนนี้โบก็อิ่มมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับร้านดรัมบาร์บีคิวนะคะร้านนี้ก็จะอยู่ในใจของหลายๆคนมากๆเลยนะคะรวมทั้งโบด้วยนะคะสำหรับร้านที่เป็นปิ้งย่างเกาหลีนะคะร้านนี้ก็อยากจะให้เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ให้เพื่อนๆมาลองทานกันนะคะแถมราคาไม่แพงด้วยยังไงเพื่อนๆมาลองทานกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็อิ่มมากๆแล้วโบหิวโซก็พามาทานอะไรอร่อยๆแล้วนะคะสำหรับครั้งหน้านะคะโบจะพาไปที่ร้านไหนเนี่ยเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมฝากกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้โบด้วยนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันร้านไหนเนี่ยรอติดตามด้วยนะบ๊ายบาย